ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MasterChef Thailand ตอนนี้เราจะมาแข่งขันเมนูประกวดสร้างสรรค์ข้าวของหวานได้หมดค่ะ อันไหนอร่อยเดี๋ยวดิฉันจะให้เงินจำนวน สิบสอง ล้านบาทค่ะ ทวนนะคะ สิบสอง ล้านบาทค่ะ ว่าฉันจะทำเบอร์เกอร์ดีกว่า ให้มันชนะเพื่อนไปเลยอืมพวกนี้นี่มันต้องชนะเราแน่ๆเลย งั้นเราทำนี่อันนี้ดีกว่า น่าสนใจดีอืมงั้นเราทำไม่บอกดีกว่า เราทำขนมปังหวานๆใส่ลูกอม และเราก็อาจจะใส่วิปปิ้งครีม เริ่มทำเลยดีกว่า ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านเริ่มทำได้ค่ะ เปิดมาสิ มีอะไรบ้าง อืม อุปกรณ์ไม่ครบ อืม เฮ้ย เราเอาผักใส่กระเป๋ามานี่นะนะ เดี๋ยวเราหาก่อนเดี๋ยวเราจะทำเบอร์เกอร์ นี่ไงผัก เราเจอแล้วโหนี่ไงผัก งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลย เลยดีกว่า ไปเลย คอยตัดภาพมาดูแล้วละกันเนาะต้อนรับเข้าสู่ MasterChef Thailand ของทุกท่านอีกทีค่ะ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบห้า แล้วนะคะ ใส่ผักกะหล่ำไป ใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยให้มันสุกไปเลย ให้มันสุก ให้มันสุก ชิบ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 ทอดเนื้อ ชิบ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 เบอร์เกอร์แล้วส่วนเสียงน้ำมันนี่มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เบอร์เกอร์สุกไว้ด้วย นี่แต่มันยังไม่ค่อยสุกดีอะเนี่ยไม่ค่อยสุกเลย ชิบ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 นี่ของฉันนี่ใกล้เสร็จแล้วย่าชิบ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 ชาขั้นเทพใกล้เสร็จแล้วชิบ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 อ๋อฉันทำเมนูเบอร์เกอร์ค่ะนี่น่ากินจังเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะคัดเลือกค่ะว่าเอาไหนอร่อยที่สุดจัดจานให้สวยงามนะคะเดี๋ยวฉันจะไปสัมภาษณ์คนต่อไป ชิบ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 คุณทำเมนูอะไรคะอ๋อฉันทำเมนูสปาเกตตี้นะคะเสร็จแล้วด้วยขอให้คุณจัดจานอย่างสวยงามและเป็นผู้ชนะค่ะไปแล้วนะคะ คุณทำเมนูอะไรคะฉันทำเมนูขนมหวานค่ะ มีวิปปิ้งครีมใส่นม แล้วก็มีลูกอม แล้วก็ใส่ขนมปังค่ะ กินมากเลยค่ะ และสวยด้วย ฉันขอให้คุณจัดจานอย่างสวยงามและเป็นผู้ชนะเช่นเดียวกันค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รอนั่งชิมของคุณนะคะ ค่ะ ปิดตู้เย็นให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฉันไปนั่งรอ ชิบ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 อืมฉันเสร็จแล้ว ฉันจะจัดจาน ฉันก็เสร็จแล้วเหมือนกัน ฉันจะต้องจัดจานเหมือนกัน ฉันฉันต้องตัดแต่งนิดหน่อย ชึบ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 แล้วก็ใส่จาน อืม แล้วก็เอาแก้วออกมาด้วยเผื่อเขาให้ทำเมนูอะไรอีก อืม ชึบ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 เสร็จแล้วค่ะ คนแรก ฉันล้างตะหลิวด้วยชึบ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 อืมฉันล้างเสร็จแล้ว ปิด แล้วก็เสร็จแล้วอุ้ยของฉันก็เสร็จแล้ว ฉันใส่จานดีกว่า ชึบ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 ทำไมมันใส่จานยากจังเลยเนี่ย ฉันมาถือทำไมเนี่ย อ๋อ นี่ไงฉันเสร็จแล้ว ฉันใส่ได้สำเร็จแล้ว อืม ใส่แล้วสวยดีนะ ฉันเก็บตะหลิวก่อน ฉันล้างตะหลิวเสร็จแล้วอุ้ยของฉันต้องสวย แน่ๆเลยอะของฉันสวยแต่ไม่รู้รสชาตินะอุ้ยงั้นฉันพักกินน้ำดีกว่า อืม พักกินน้ำน้ำนี่ก็อร่อยจังเลยเนาะนี่ต่อไปฉันก็จะมาล้าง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 ขอกินน้ำสักอึกหนึ่งละกัน แล้วก็ทำไว้ตรงนี้แล้วก็เอากระทะมา เก็บเอ้ยไม่ใช่ไม่น่าใช่กระทะมั้งฉันก็เก็บดีกว่าอุ้ยของฉันเสร็จแล้วสวยหรูที่สุดงั้นฉันจะต้องจัดจานให้มันสวยหรูๆนี่ฉันเอาทิ้งแล้วฉันก็จะเอาอืมถ้วยมาหรืออะไรก็เถอะฉันจะเอาจานมาพักกินน้ำอืมแล้วก็ปิดแล้วก็ใกล้สุกแล้วเนี่ยฉันเอาแก้วออกมาด้วยเผื่อให้ทำอะไร ฉันก็ต้องล้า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 งก่อนล้าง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 ก่อนล้าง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 นี่ฉันก็ล้างล้างไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆฮู้ ฉันล้างเสร็จแล้วนะเนี่ยแต่จานเนี่ยฉันหยิบไม่ได้สักทีมันหนักมากเลยนะเนี่ยโอ้ฉันฉันหยิบได้แล้ว นี่ไงเดี๋ยวฉันเอาแก้วตั้งก่อนเนี่ย นี่ไงได้เบอร์เกอร์มาแล้วฉันเอาแก้วตั้ง ก่อนนี่ฉันได้เบอร์เกอร์มาแล้วเบอร์เกอร์ฉันน่ากินที่สุดเลยก็เอาอันนี้เก็บอันสมควรแล้วผู้เข้าประกวดทุกท่านผู้เข้าประกวดทุกท่านคะ ในขณะนี้ค่ะทุกทุกท่านก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วเสร็จแล้วยกมือค่ะ ชิบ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 จัดจานเสร็จแล้วยกมือค่ะชิบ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 ยกมือค่ะหนูเสร็จเป็นคนแรกเลยว่าอาหารของคุณอร่อยไหมคะอร่อยแน่นอนค่ะฉันเก่งที่สุดแล้วค่ะในทีมนี้แน่ๆฉันเก่งมากเลยค่ะฉันน่ะนะคะเป็นเจ้าของแม็ก ตั้งแมคโดนัลล์ฉันจะไม่เก่งได้ยังไงคะในตอนนี้ฉันไม่มีอะไรจะมาถามพวกคุณแล้วค่ะ เชิญแนะนำเมนูของคนได้ค่ะที่เราไปเก็บจานของพวกพี่ๆเขามาได้ค่ะแม่ อืมแต่ว่าเก็บแค่พี่คนแรกนะค่ะแม่พี่คะหนูขอเก็บจานหน่อยเอาไปเลยจานหนู นี่ได้มาแล้วขอบคุณมากมากนะคะพี่ พี่วีพีน่ารักที่สุดเลยระวังโบหลุดด้วยนะค่ะ แม่หนูได้มาแล้วงำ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  รสชาติเป็นยังไงนะ ไม่อร่อยอะแม่ ไม่อร่อยงั้นเมนูนี้ไม่ผ่านค่ะ ไม่ผ่านเด็ดขาดเลยค่ะถ้าไม่อร่อยแบบนี้เฮ้ยไม่ผ่านได้ยังไงฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำนั่นน่ะ ลูกไปเก็บจานของพี่คนที่สองมาเก็บมา ค่ะแม่ ครีมนี่เธอเอาจานไปล้างด้วยจะถอดโบไหมหรือว่าให้แม่ติดให้ใหม่อ๋อหนูอยากใส่โบค่ะโอเคติดค่ะนี่จานค่ะแม่หนูให้พี่ล้างโอเคเดี๋ยวพี่ล้างชึบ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 เปิดน้ำใส่เสร็จแล้วหนูไปเก็บจานของพี่คนที่สองมาได้ พี่คะแม่หนูให้มาเก็บจานอ่ะเอาไปเลยจ้ะหนูพี่ให้ ต้องอร่อยแน่นอน ค่ะ ชิบชิบชิบเราจะเดินไปหาแม่กัน ชิบชิบ ไปดีๆนะลองบนหรือได้ล่ะขอบคุณค่ะ แม่ได้อาหารมาแล้วจริงเหรอลูกเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แม่ชิมก่อนเดิมนะค่ะ งำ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  อืมไม่อร่อยอ่ะแม่ แม่ก็ว่าแม่อร่อยเหมือนกันแต่เมนูนี้ไม่ผ่านยิ่งกว่าเมนูเมื่อกี้อีกค่ะเฮ้ยงั้นเราก็มีโอกาสชนะนะสิใช่ค่ะมีโอกาสชนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนที่อร่อยกว่านี้หรือเปล่านะคะ ใช่ค่ะใช่ใช่ แม่หนูไม่อยากแม่ ลูกไม่ชอบ นี่นะคะทุกคนต้องปรับปรุงนะคะ จานไปให้พี่เขาเก็บลูกได้ค่ะแม่ได้เลยค่ะแม่ได้เลยได้เลยเดี๋ยวหนูจะไปก่อนนะคะพี่คะพี่คะ แม่คงให้พี่มาเก็บจานอ๋อได้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ล้างนะพี่ล้างได้แน่นอนชึบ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 พี่ล้างก่อนพี่ล้างก่อนพี่ล้างเลยแล้วค่ะ เก็บจานของพี่คนสุดท้ายมามาจ้ะ น้อง เฮ้ยนี่เมื่อไหร่จะมีคนมาเก็บจานของฉันไปนะฉันรอนานแล้วนะ อืมฉันรอนานแล้ว เมื่อไหร่จะมีคนมาเก็บจานของเขาของฉันไปนะอ๋อมีคนมาเก็บไปแล้วขอบคุณนะคะพี่ได้ค่ะ งั้นแม่คราวนี้หนูชิมก่อนบ้างนะเพราะว่าแม่ชิมก่อนหนูมาสองรอบแล้วอ่ะแล้วจะขึ้นมาบนตักแม่ทำไมก็หนูอยากนั่ง อ๋อไม่เป็นไรลูกงั้นคราวนี้ลูกชิมก่อนนะ งำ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  โอ้ รสชาตินี้มัน อร่อยมากเลยอ่ะอร่อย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 มาก อร่อยมากเลยอ่ะลูกรอเราคิดว่าลูกเอาจานไปคืนกันก่อนนะ อืมอร่อยจริงๆเลยอร่อยเครื่องสมองเลยเนี่ยพี่คะล้างด้วยนะคะค่ะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะแม่อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะยังอร่อยไม่หายเลยอ่ะฉัน แม่คือแบบอร่อยมากอร่อยจนตาเป็นประกายเลยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ สองสามล้านโลกก็ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะแม่ขนาดนั้นเลยเหรอลูกก็ใช่ไงแม่มันสนุกมากและคราวนี้ คุณ ทงโท่นะคะได้รับรางวัลสิบสองล้านบาทไปนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณโทโท่ด้วยนะคะออกมารับรางวัลได้ค่ะโอเคค่ะดิฉันกำลังเดินไป มาค่ะดิฉันเดินมาแล้วนี่ค่ะรางวัลขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะที่ฉันได้มาเวทีแห่งนี้คือฉันชอบมากที่สุดเลยค่ะฉันชอบมากเลยค่ะฉันได้เงินสิบสองล้านขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะฉันได้เงินตั้งสิบสองล้านขอบคุณมากนะคะคุณเป็นแชมป์สมัยที่หนึ่งแล้วนะคะ แชมป์สมัยต่อไปคุณต้องมาอีกนะคะส่วนพวกคุณพวกคุณไม่ต้องมาแล้วนะคะเพราะพวกพวกคุณอ่ะไม่ได้ชนะค่ะและต่อไปคุณทุนต้องมานะคะเพราะว่าคุณเป็นแชมป์หนึ่งสมัยเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกคุณเชิญเดินกลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่ค่ะ ฉันจะรออยู่แป๊บนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวฉันค่อยเดินกลับ งั้นก็แล้วแต่คุณค่ะ งั้นแกเดินกลับกันปะเออ ได้ได้ได้แก เดินกลับกันหุ้ยเซ็งไม่ได้เนาะ เออ ฉันไม่ได้ ฉันเซ็งมากเลยอ่ะหูฉันก็อุตส่าห์ทำสุดใจแล้วเนาะ กรรมการน่ะ ไม่เข้าตาฉันเลยอ่ะ เออ ใช่ใช่